สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่11นะครับเดือน5 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่5และก็2นะครับผม5และก็2นะครับ ก็เน้นไปในรอบพิเศษแล้วก็ลองรอบปกตินะครับเมื่อวานนี้นะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก125กับ64นะครับพี่ๆก็ มาใน25ตรงๆเลยนอยแรกนะครับมาในตัวเด่นตัวเน้นแล้วด้วยนะครับ ผมเนาะเฉพาะกิจนี่ออกดีจังนะครับพี่ๆดูดิมาในตัวเน้นเลยนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับผมที่ผมเน้นให้นะครับ820กับ55นะครับอันนี้ก็มาตรงๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ20นะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดได้เฮเลยนะครับส่วน5ก็มานะครับพี่ๆแต่ว่าผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับ เนาะไม่ได้จับคู่ให้55นะครับ55 51 54 58 59นะครับ ก็ถ้าใครเอา5ไปวิ่งรูดก็เข้าเหมือนกันนะครับ55นะครับมาเด้งๆเลยนะ2น้อยแรกนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ106กับ63อันนี้หลุดไปนะครับพี่ รอบปกตินี่หลุดไปนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับผม8082กับ22นะครับผมไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆ22กับ82เนาะไม่ได้จับให้นะครับ ก็ถ้าใครเอาไปวิ่งรูดนี่มาทั้งล่างทั้งบนเลย2นะครับถ้าใครตาม2นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ นะครับเด้งๆเลยนะครับ ก็ ดีใจกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดนำตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางโค้งสุดท้ายฮานอยของวันนี้นะครับ ผมก็ยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับพี่ๆยังชอบตัวเดิมของเมื่อวานนี้อยู่นะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่2นะครับพี่ๆ ให้เด่นไปที่2กับ9นะครับ สายวิ่งรูดวันนี้ผมให้ไปที่9นะครับพี่ๆเด่น2เด่น9นะครับ สำหรับเด่น2นะครับก็จะมีนะครับ21 24 25 แล้วก็ 28 นะครับ ส่วนเด่น 9 วิ่งรูดที่ 9 นะครับ ก็จะมี 90 92 95 แล้วก็ 98 นะครับผม ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้วันนี้ผมให้ไปในรอบพิเศษนะครับพี่ๆ ก็คือเน้นไปในรอบพิเศษนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาในรอบเฉพาะกิจหรือว่ารอบปกติหรือว่า VIP ได้นะครับ บางทีก็ไม่มาในตัวที่ผมเน้นนะครับพี่ๆ บางทีก็ส่วนมากจะออกในรอบ VIP บ้างนะครับ แต่ว่าคือหลักๆที่ผมชอบก็คือในรอบพิเศษนะครับ ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับ ส่วนตัวที่จะเน้นให้ก็จะมีนะครับผม 21 นะครับผม 21 แล้วก็ 25 นะครับ 98 แล้วก็ 95 นะครับพี่ๆ ก็ 21 25 95 98 นะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวผมให้ไปที่เลข 0 นะครับ ก็จะเป็น 0 2 5 0 9 8 นะครับ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะทำในแนวทางหวยลาวพัฒนาในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะนะครับหนึ่งกำลังใจก็คือ1พลังนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ